การหักข้อให้ข้อดังบ่อยๆ มันจะทำให้ข้อใหญ่ขึ้น ข้ออักเสบได้ จริงเปล่าอ่ะผู้ใหญ่บ้านใครชอบพูดแบบนี้ คอมเมนต์มาให้หมอฟังหน่อย หมอก็เคยได้ยินนะ จริง ๆ แล้วเสียงที่มันดังขึ้น เป็นเพราะว่าฟองอากาศมันไปก่อตัวบนน้ำไขข้อค่ะ น้ำไขข้อเนี่ยมันจะเป็นน้ำเชื่อมเหนียวๆใสๆทำหน้าที่รับแรงกระแทก ลดแรงเสียดสีของกระดูก ช่วยพยุงแล้วก็รักษากระดูกอ่อนในข้อค่ะ เวลาที่เราหักข้อเนี่ยแรงกดที่มันเปลี่ยนแปลงไป มันจะทำให้เกิดฟองอากาศค่ะ แล้วก็เวลาเราหักเนี่ยฟองอากาศแตกออกมา มันก็เลยเป็นเสียงดังเกิดขึ้นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเคยได้ยินเนาะ ในปี 1998 ผู้ชายชื่อโดนัลด์เขาทำวิจัยเพื่อหาคำตอบว่าการหักข้อนิ้วจะทำให้เกิดข้ออักเสบจริงหรือเปล่า ซึ่งเขาทดลองกับตัวเขาเองค่ะ วันหนึ่งเขาจะหักข้อนิ้วที่มือซ้าย 2 ครั้ง เทียบกับมือขวาที่ไม่ได้หักอะไรเลยค่ะทำไปเรื่อยๆ จนระยะเวลา 60 ปีค่ะแหมวิจัยตัวเองนานมาก แล้วเขาก็ทำการเอ็กซเรย์หลายครั้งในช่วงหลายปีค่ะ พอสิ้นสุดการทดลอง 60 ปี เขาก็มาเอ็กซเรย์ดูค่ะ ปรากฏว่ามันไม่มีข้อแตกต่างระหว่างมือทั้งสองข้าง อย่างนี้หักข้อนิ้วก็ไม่เป็นไรสิ แต่ว่ามันมี